ครับ สวัสดีครับทุกคนสำหรับวันนี้นะครับ ผมจะมาแชร์วิธีการเล่นเพลงช่วงเวลาของวง Zweed n' Roll นะครับ เดี๋ยวเรามาตั้งสายกันก่อนนะครับ G C E A นะครับ ก็ไล่จากบนลงล่างนะครับ G นะครับ C ครับ E ครับ แล้วก็ A ครับ สำหรับเพลงนี้ครับ ผมจะใช้คาโป้ทาบที่ช่องที่หนึ่งนะครับ หลังจากที่เราตั้งเสียงมาตรฐานกัน สำหรับเพลงนี้ก็จะ เริ่มด้วย แล้วก็จะมี ช่วงการตี Chord นะครับ แล้วก็ การเล่นเมโลดี้ แล้วก็การเล่น intro นะครับ เดี๋ยวเรามาดูการตี Chord นะครับ การตี Chord เพลงนี้ก็จะมีอยู่ สี่ Chord นะครับ ก็คือ F C D minor แล้วก็ A A sharp นะครับครับผมสำหรับการตี Chord นะครับ สำหรับเพลงนี้นะครับก็จะเป็นการตี Chord ลงขึ้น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 ลงนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ลงขึ้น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 ลง ลงขึ้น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 ลง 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 พอเล่นในเพลงครับก็จะเป็น อย่าทิ้งฉันไว้ลำพัง อย่าขังฉันไว้คนเดียว อย่าปล่อยฉันต้องทุกข์ทน จมอยู่กับตัวเอง อ่าครับก็ประมาณนี้ครับ ขึ้นลงลงขึ้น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 ลง ครับผมสำหรับการตี Chord ก็ประมาณนี้ครับ ท่อนที่เป็น intro นะครับ ก็จะใช้การเล่น เมโลดี้เข้ามาใน Chord นะครับ เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูนะครับเริ่มแรกก็จะเป็น อ่าครับเดี๋ยวมาดูท่อนแรกช้าๆกันนะครับ ก็คือ อ่า ใน tab จะเขียนเป็นหนึ่งมาสาม แล้วก็สายเปล่าเส้นที่หนึ่ง แล้วก็ hammer จากหนึ่งมาสามเหมือนเส้นเดิม แล้วก็ ดีดหนึ่งครับ แล้วก็ hammer จาก อ่าศูนย์มาสองครับ อ่าแล้วก็สายเปล่า แล้วก็อ่าศูนย์มาสองครับ อ่าเหมือนเดิมแล้วก็สายอ่า เส้นที่หนึ่ง อ่าช่องที่หนึ่งของเส้นที่สอง แล้วก็ hammer หนึ่งมาสาม อ่าแล้วก็ดีดอ่าแล้วก็กดสาม สองช่องนะครับเส้นที่หนึ่งกับเส้นที่สองแล้วก็ดีด อ่า หลักๆมันก็จะมีประมาณนี้เลยครับก็คือดีดจากหนึ่งมาสาม อ่าแบบนี้ครับทั้ง intro ก็จะใช้แบบนี้นะครับ แล้วก็จะใช้การตี Chord อ่าที่ที่เราฝึกไปครับก็คือจะเป็น อีกครั้งนะครับช้าๆ ในท่อนที่สองก็จะคล้ายกันครับก็จะเล่นเมโลดี้เหมือนเดิมก็จะเป็นถ้าดีดเป็นสายนะครับก็จะเป็นหนึ่งมาสาม hammer นะครับหนึ่งมาสาม แล้วก็สายเปล่าเส้นที่หนึ่ง แล้วก็ hammer จากหนึ่งมาสามเหมือนเส้นเดิม แล้วก็ ดีดหนึ่งครับ แล้วก็ hammer จาก ศูนย์มาสองครับ แล้วก็สายเปล่า แล้วก็ hammer เส้นบนสุดครับ ด้วยลงด้วย Chord A sharp นะครับก็พอเล่นรวมกันก็จะเป็น แบบนี้นะครับถ้าเล่นเป็น โน้ตโน้ตแยกนะครับแต่ทีนี้เราจะใส่การตี Chord เข้ามารวมกันก็จะเป็น ครับสำหรับในท่อนที่สามนะครับก็จะเป็นการดีดเหมือนเดิมนะครับก็คืออ่าไล่เหมือนเดิมครับจาก ใน tab จะเขียนเป็นหนึ่งมาสามนะครับ hammer จากหนึ่งมาสาม อ่าเหมือนเดิมครับหนึ่ง สาม หนึ่ง แล้วก็ hammer จากศูนย์มาสอง แล้วก็สายเปล่า แล้วก็ hammer จากศูนย์มาสอง แล้วก็หนึ่งสายหนึ่ง แล้วก็ hammer หนึ่งจากมาสาม แล้วก็จะมีโน้ตถัดมานะครับก็คือสไลด์จากสามมาห้า แล้วก็ดีดอ่าดีดขึ้น แล้วดีดลง แล้วก็ดีดขึ้น แล้วก็ดีดอ่าช่องที่สามนะครับอ่ากดกดคู่นะครับกดโน้ตสองตัว แล้วก็ดีดลง อ่าพอเล่นรวมกันนะครับก็จะเป็น อ่าเล่นรวมกันก็จะเป็นแบบนี้นะครับอ่าแล้วท่อนที่สี่ก็เล่นเหมือนเดิมครับก็คือหนึ่ง หนึ่ง hammer มาสามแล้วก็สายเปล่าอ่าก็จะเป็น แล้วก็หนึ่งมาสามแล้วก็หนึ่ง แล้วก็ hammer จากศูนย์มาสอง แล้วก็สายเปล่า อ่า hammer ข้างบนนะครับสายบนสุด แล้วก็สายเปล่าศูนย์ แล้วก็ Chord A sharp อ่าพอเล่นอ่าท่อนที่สี่ครับก็จะเป็น อ่า พอเล่นรวมกันนะครับก็จะเป็น อ่าเดี๋ยวผมจะเล่นตั้งแต่เริ่มต้นนะครับก็จะเป็น อ่าครับการเล่นท่อน intro ก็จะประมาณนี้ครับก็คือจะเหมือนกับการเราเล่น finger เข้ามาในโน้ตด้วยครับก็คืออ่าเราจะอ่าถ้าปกติก็คือถ้าดีดสายเปล่านะครับเราก็จะเป็นหนึ่ง อ่าประมาณนี้ครับแต่เราจะเพิ่มการตี Chord แล้วก็เล่นเมโลดี้เข้ามาก็เลยทำให้เป็นเสียงที่เป็นลักษณะแบบนี้ครับก็คือ กับการเทคนิคการเล่นก็จะประมาณนี้ก็คือจะเล่นคล้ายๆกันหมดนะครับใน tab ผมที่ผมได้เขียนไว้ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ สำหรับในจะมีท่อนที่ เล่นเมโลดี้ก่อนที่จะจบเพลงนะครับก็จะเป็นลักษณะ เหมือนเดิมครับ ก็คือเล่นโน้ตย้ำตรงนี้นะครับลักษณะเหมือนเดิมที่ที่คือ อ่าครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่เข้ามากดซับให้นะครับ สำหรับเพจของผมก็ ถึงหลักพันแล้วนะครับ ก็ขอบขอบคุณทุกคนนะครับ ก็เดี๋ยวจะ มุ่งหน้าเข้าสู่หลัก สองพัน ครับ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนช่วย ที่เข้ามาดูคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวจะ อัพคลิปให้เรื่อยๆนะครับ ก็ขอโทษด้วยที่ ทำออกมาช้ามาก ขอบคุณครับ สวัสดีครับ